สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับเมียแฟนบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองค่ะ เราไปดูผลที่ให้กันไว้เมื่อวานกันก่อนนะคะ เป็นคู่ลีดยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ ผลสกอร์นะคะจบกันไปที่ชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ สี่ ประตูต่อ สอง นั่นเอง เพื่อไม่เสียเวลากันนะคะ เราไปดูที่ทีเด็ดวันนี้ดีกว่าค่ะ เป็นศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เป็นการเจอกันระหว่างทีมกายาลีพบกับนาโปลีนั่นเองค่ะ ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ทีมของกายาลีค่ะ เรามาดูสถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมนี้กันเลยนะคะ จากสถิติการเจอกันของทั้ง สอง ทีมนะคะ นาโปลีชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ซึ่งในการเจอกันนัดล่าสุดนะคะ จบด้วยการที่นาโปลีชนะไปในสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเองค่ะ ไปดูต่อ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของกายาลีกันก่อนนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของกายาลีนะคะ ชนะทั้งหมด หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัดค่ะ ส่วนสถิติในบ้าน ห้า นัดล่าสุดนะคะ ชนะมาได้ สอง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ซึ่งฟอร์มล่าสุดของกายาลีนะคะ เสมอเอมโปลีมาที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของนาโปลีนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการ นาโปลีสามารถเก็บชนะมาได้ สาม นัดเสมอ สอง นัดค่ะ และสถิติ ห้า นัดล่าสุดในการไปเยือนนะคะ นาโปลีสามารถเก็บชนะมาได้ สาม นัดเสมอ สอง นัดเหมือนกัน ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างนาโปลีค่ะ เปิดราคาต่อหนึ่งลูกกับลูกครึ่งควบลูกนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของสองทีมนี้แล้วนะคะ เมียลองดูการเล่นแล้วเนี่ยขอเอาใจช่วยทีมเยือนอย่างนาโปลีดีกว่าค่ะ เพราะงั้นนะคะนัดนี้เลยขอมั่นใจไปที่นาโปลีตบกายาลีคาทีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกต่อนาโปลีไปที่หนึ่งลูก มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อยสองประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบที่สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดที่เด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ก่อนห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมียก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย